นาสเตไฟไหม้ ไฟไหม้เบิดเลยเนาะ จะเป็นไฟจุดจะเป็นไฟเผาละ บ่ฮู้เลยทุกคนเอ้ย ไหม้เบิดเลย ตายตาย ก็ลมมันแฮงเนาะ ลมมันแฮงแล้วไฟไหม้นาเบิดเลย ตอกเฟืองบ่เหลือ อืม ตอกเฟืองบ่เหลือเลย อืม ตอกเฟืองบ่มีเลยเด้อทุกคนเด้อ นี่ เป็นนาสเตสิบปลายไร่ สิบปลายไร่นาไร่นานี่นะสิบปลายไร่ โอ้ยลมลมลมกระดักกระดอแท้นี่ ลมแฮงขนาดเลย ไปเบิ่งผักสมอกันเลย มีอยู่บ่มันหล่นอยู่บ่ โอ้ยตายตายทุกคนเอ้ยทุกคนเอ้ย ลมแฮงขนาดสเตมานามื้อนี้ เห็นก็เจ้าว่าว่าไฟไหม้นา ขึ้นมาเบิ่งดีกว่าว่าซั่นมันไหม้นาว่าซั่นไหม้เมื่อวานนี้ทุกคนเลยสเตก็ไปขึ้นมาขึ้นมามื้อนี้ ไฟดับเบิดแล้ว เอื้อยเห็นละเอื้อยเห็นละดับก็ได้อู้ข้าวเหี่ยไปเลยนี่ ข้าวเตาะแตะ เวลาเราเกี่ยวข้าวแล้วมันเหี่ยเนาะเราเก็บบ่นี่เนาะมันหล่นน่ะนะ นี่มันน่ะถูกไฟไหม้แล้วมันเลยแตกกระจาย คือข้าวเตาะแตะนั่นนะ เต็มเลยขาวเต็มเลย โอ้ยตายตายโอ้ไข่นี่แห้งเหี่ยหลายเด็กน้อยเฮ็ดเหี่ยนี่ อือ เออ ในป่าก็โล่งเลยเด้อทุกคนเด้อหัวป่านี่ หัวป่านี่คือนาสเตเบิดเลยหัวป่า เขตแดน เขตแดนนาสแตนไฟไหม้เบิดเลย นาเอื้อยอีกนาเฮาอีกไหม้เบิด เบิ่งมักสมมอที่เหลือให้เก็บอยู่ มักสมมอ ยังบ่เหลือให้เก็บอยู่ดอกเบิ่งทรง นั่นแปดเอาเติดล่ะ ไฟไหม้ สมมอบ่มีจักหมากเลยบัดนี้ อืม บ่มีทุกคนเด้อหล่นแล้วก็ไฟไหม้เบิดเลย เรียกว่าโคนโคนต้นนี่ยังเปียดซำนี้เลย โคนต้นยังเปียดซำนี้เลยนี่มันสิมีหยังเด้บัดนี้ หมากส้มมอ บ่เหลือให้กินจักหมากมันหล่นลงมาแล้วเราบ่ได้มาเก็บ มันก็เหี่ยวก็แห้งไปนำเนาะ มันกกหมากส้มมอกกเดียว มีจักหมากหล่นไปแล้ว หล่นหมดแล้ว ไฟไหม้ไปละ ไฟไหม้ไปละ นี่มักสมอ ไฟไหม้ <laughs> ไฟไหม้มักสมอทุกคนเอ้ย ไม่ได้กินซ้ำเนาะ ไฟไหม้หมดแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย ตายตาย หัวป่านี่คือของสาวแตเบิดเลยแหละทุกคนเลยนี่ ถ้าเบิกออกไปถ้าดุดออกไปก็สิได้หลายอยู่เข้า ไหม้แห้งขนาดเนาะถูกกุกกิ๊กนะจนดำ โอ้ สุดยอดเลยทุกคนเลย สุดยอดสุดยอดไฟไหม้สุดยอด ไหม้สุดยอดเลยคันในคันหน้า หญ้าเยอะบ่เหลือกกมักส้มเสี้ยวยังไหม้ทุกคน นี่กกมักส้มเสี้ยวอ้นต้นอ้นต้นไหม้บ่ได้ ไหม้ไหม้ไหม้ อืม แขวนอ้นต้นอ้นเต้นอยู่มักส้มเสี้ยว จนดำคือลือ อืม อืม มักส้มเสี้ยวก็ไหม้เพราะมักส้มเสี้ยว มันเอามักที่มันบ่ไหม้ก็กิน แกะกินในมัน แกะกินในมันทุกคนเอ้ย มันหล่นเต็มเลย ถ้ามันบ่แมงได้ มาให้มานามาถิ่มขยะเลยมานาเลย บ่ไหม้แต่หัวนี่ บ่ไหม้แต่หัวไอ้หนองสะสะแต่ดิบ่ไหม้ เออ บ่ไหม้แต่หัวหนองสะ เนาะให้เด็กน้อยเฮ็ดหัวให้เบิ่งนี่ จ้างเขาได้นี่เฮ็ดก็ได้นี่ จ้างเขาไปตัดไม้จ้างเขา มัดให้ จ้างมัดเลยเพราะว่าเบ้ เบ้มันม่วนเข้าไปกินของปลูก เบ้มันม่วนเข้าไปกินเครื่องปลูกของฝังเลยทุกคนเลย แต่สิมุดเข้านี่ได้อยู่บ่นี่ มุดเข้าได้บ่นี่ อ้ายมาเบิ่งดู แต่ย้อนมันบ่ไหม้อันหลักหัวเนาะ สารเวนได้จ้างเขาอีกบ่มีเงินเลยเด้ โอ้ น้องสะสแตนนี่ แห้งเบิดละน้ำ ยามนี้มันแห้งถ้าเราไปขุดเลิกก็เด้อทุกคนเด้อแต่ขุดแค่สามเมตรหนึ่ง เออตามงบประมาณ หนองสาหนองนี่เขาเอาน้ำสามล้านเด้อ สามล้านก็คือหกพันเนาะ นี่ได้ส่ำนี้ ถ้าจกลงอีกเฮาก็ น้ำมันก็สิหลายก็ยังบ่แห้ง บ่ได้จกลง งบส่ำใดก็ส่ำนั้นเนาะนี่ หอยไข่ก็ยังงามอยู่เด้อ หอยไข่ก็ได้ เบิดน้ำแล้วเครื่องปลูกของปังตายเบิด ยังแต่มะฮุ่ง ยังแต่มะฮุ่งห่อไว้ ห่อหมากมันไว้เอ้ยเคยห่อไว้ บ่มาหดน้ำเลย หิวน้ำมาแต่เที่ยงเอ้ยก็ไปแล้วหด เอาล่ะพี่น้องเอ้ยทุกคนเลยนี่ สเตก็พาเลาะเบิ่งให้หน้าตากาเนาะ สเตเอาของมาปลูกหลายหลายไหม้เบิด อ้อยก็ปลูกเลยทุกคนเลย นี่ อ้อยก็ปลูกก็จักไปทางใดเบิดละอ้อยก็ได้ ไฟไหม้เบิดละ อ้อยแล้วสเตปลูกแถวนี้ ข่าก็ไหม้โอ้ แม่ข่าค่อยก็ได้เหลือแต่นี้ บัดฝนตกลงมามันก็สิฟื้นเลยเนาะ แต่อ้อยค่อยนี่เคยงึดมันไปเจอ้อยค่อย นี่ก็หน่อไม้ปลูกไว้แต่มันไม่ขึ้น อ้อยค่อยคือว่าปลูกไว้แถวนี้แหละทุกคนนะ เหี่ยไปเจแล้วจัก อ้อยก็ยังเหี่ยเนาะ เออนี่แหละซ้ำนี่แหละพี่น้องเอ้ยพาพี่น้องมาเลาะเบิ่งไร่เบิ่งนา สิไปตักเอาขี้แบ้มาใส่ผักอยู่เฮือนกัน น้ำเอ้ยที่อยู่นา ปลูกเต็ก ปลูกมันเบิดเลยนี่ห้อยขุดมันนี่ทุกคน บัดนี้สเตก็สิ หาไปหิ้วเอาน้ำอยู่นาเอ้ยมาหดก็เด้ออยู่เถียงเอ้ยอยู่พุ อยู่แก่นะพุหิ้วมันย่างมา ไปเด้อบัดนี้มุดออกก่อน โอ้ย เจอกันใหม่เด้อสำบายดีทุกคน ขอบใจที่เข้ามากดไลค์กดเลิฟขอบใจที่เข้ามารับชมให้เด้อ ไปละ บ๊ายบายมักสมเสี่ยว